อิทธินาคิน ภาคที่3นาคาอหังการ ตอน อรัมภบท แม้กาลเวลาจะผ่านพ้นไปเนิ่นนานเพียงใด แต่ความทรงจำก็ยังมิอาจลบเลือน ตรงกันข้ามมันกับกระจ่างชัดมิรู้สิ้น นาคาเฒ่าร่างบิดไปมาด้วยความกระสับกระส่าย คล้ายกำลังจมอยู่ในห้วงภวังค์แห่งความฝัน ที่สุดแสนจรันทด และทุกโศกทรมานมิเว้นวาย ร่างที่บอบช้ำแก่ชรา และสุดแสนจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการเดินทาง ได้แต่หลบเข้ามาขดตัวนอนอยู่ในโพรงถ้ำมืดมิด แต่คล้ายยังไม่มืดพอที่จะกลบลบภาพแห่งฉากเหตุการณ์ ที่สุดแสนสยดสยองในครั้งนั้น หลังจากความพยายาม ที่จะหยุดยั้งนายหญิงน้อยของตนมิเป็นผล และต้องจบลงด้วยการถูกมนต์สะกดนาคา จากนายหญิงที่รักยิ่ง แม้มนต์นั้นจะยังอ่อนกำลังไม่กล้าแข็ง แต่กว่านาคาเฒ่าจะคลายจากอำนาจเวทผนึกนั้นได้ ก็ต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วยาม พอขยับร่างได้ นาคาเฒ่าก็รีบคืนกลับสู่ร่างปฐพีนาคาสีขาวนวล พุ่งทะยานออกไปอย่างร้อนรนจากมหาปราสาท ไม่มีเวลาจะเรียกหาความช่วยเหลือใดๆ ไม่มีแม้เวลาจะหยุดหอบหายใจ แม้จะอ่อนล้าเพียงใดก็ตาม ทว่าทุกอย่างก็ยังสายเกินไป ตลอดทางที่ผ่านมา ปรากฏซากศพของเหล่าภูตอัปลักษณ์จำนวนหนึ่ง และพอโผล่พ้นพงหญ้าออกไปก็เป็นลานกว้างชายน้ำ และเห็นฉากเหตุการณ์ที่วิรุณาคาหนุ่ม กำลังสังหารเหล่าภูตที่เหลืออย่างโหดเหี้ยม นาคาเฒ่ารีบหดศีรษะกลับเข้าสู่พงหญ้า และสงบเฝ้าดูนิ่งเงียบกับที่ หลังฉีกกระชากร่างภูตตนสุดท้ายแล้ว วิรุณนาคาก็หันไปมองซากร่างของนาคาสาว ที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ที่ชายตลิ่งริมน้ำ ย่างก้าวของเขาคล้ายหนักอึ้งดุจหินผา ทุกก้าวย่างเป็นไปอย่างเชื่องช้า เหมือนกาลเวลาทั้งหมดจะหยุดนิ่งกับที่ พอไปถึงร่างนาคาหนุ่มก็พลันทรุดฮวบลงไป ข้างร่างไร้วิญญาณของนาคาสาวนางนั้น สายตาที่กราดเกรี้ยวเมื่อครู่ กลายเป็นหดหู่เศร้าระทมสุดชีวิต แววตาที่พริ้วระริก ปรากฏหยาดน้ำตารินไหลไม่ขาดสาย สองมือที่สั่นค่อยประคองร่าง ที่อ่อนระทวยของนาคาสาว ผู้เป็นชายาสุดที่รัก เป็นดังดวงใจ ชีวิต และจิตวิญญาณ เพียงหนึ่งเดียวของเขา นาคาหนุ่มค่อยโน้มร่างชายาสาวขึ้นมาโอบกอด ริมฝีปากขบแน่น คล้ายพยายามกลั้นสะอื้น จนหยาดโลหิตรินไหล จากบาดแผลที่ปากไม่ขาดสาย แล้วทุกสิ่งก็คล้ายจะดับดิ้นสูญสิ้นไป ณ กาลเวลานั้น ในสถานที่นั้น นาคาหนุ่มพลันเงยหน้าขึ้นกรีดร้อง ร่างของเขาคืนกลับเป็นวิรุณาคาตัวใหญ่มหึมา ขดรัดร่างของนาคาสาวเอาไว้ ทั้งกู่ร้องคำรามเสียงกึกก้อง กังวานไปทั่วผืนน้ำกว้าง ทำให้เหล่าวิหกที่หลบพัก อยู่ทั่วบริเวณชายน้ำแห่งนั้น พากันตื่นตระหนก โบยบินหนีกระจัดกระจายไปทั่วสารทิศ รวมทั้งเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ทั้งบนบกและในน้ำทั่วอาณาบริเวณ ก็พากันตกตื่นหลบหนีอย่างโกลาหล แบบไม่คิดชีวิต เสียงกู่ร้องที่โหยหวน ทำให้นาคาเฒ่าสะดุ้งตื่นจากภวังค์แห่งความฝัน ร่างนาคาใหญ่คืนกลับเป็นร่างแปลงชายชรา ที่แสนอ่อนล้าไร้สิ้นเรี่ยวแรง นั่งเอนพิงผนังถ้ำ ทั้งหอบหายใจถี่กระชั้นอีกพักใหญ่ จึงค่อยคืนกลับสู่ความสงบสงัด สุดท้ายจึงได้แต่ทอดถอนใจออกมา แววตาที่ไร้สิ้นความหวัง ค่อยหันมองออกไปที่ปากโพรงถ้ำ เริ่มมีแสงรำไรของฟ้ารุ่งสางฉายฉานเข้ามา นาคาเฒ่าค่อยพยุงตัวลุกขึ้นยืนอย่างสุดฝืน ร่างแก่ชราค่อยใช้มือยันผนังถ้ำ ประคองตนก้าวเดินออกไปยังปากทางออก ทุกย่างก้าวเป็นไปอย่างเชื่องช้า แม้จะใช้ความพยายามที่รีบเร่งมากเพียงใด แล้วร่างชราก็พลันล้มลงแน่นิ่งกับที่ ห่างจากปากโพรงถ้ำไม่มากนัก กว่าจะรู้ตัวอีกที นาคาเฒ่าในร่างแปลงมนุษย์ก็พบว่า ตนเองได้ถูกกักขังไว้ในกรงโลหะเก่า แต่ยังแข็งแกร่งเกินกว่าจะฝ่าออกไปได้โดยง่าย ด้วยประสบการณ์ทั้งชีวิต นาคาเฒ่าจึงยังคงความสงบอยู่ได้ เขาค่อยประคองตนใช้มือเกาะราวเหล็กของกรงขัง เมื่อมองออกไปที่ภายนอก ฟากฟ้ายังคงมืดมิด แต่เริ่มมีแสงรำไรที่ขอบฟ้า บอกเวลาใกล้ยามอรุณของวันใหม่ นาคาเฒ่าค่อยหันมองสำรวจรอบตัว ดูเหมือนกรงที่กักขังเขา จะถูกวางไว้บนรถเทียมสัตว์ขนาดใหญ่ มีพวกภูตจำนวนหนึ่ง นั่งล้อมรอบกองไฟอยู่ที่โคนไม้ห่างออกไป รอบบริเวณก็ปรากฏกรงขังอีกจำนวนหนึ่ง มีผู้คนล้วนเป็นหญิงสาวถูกกักขังไว้ เสียงสะอื้นแผ่วเบา ดังแว่วมาให้ได้ยินไม่ขาดสาย ดูเหมือนจะเป็นชนชาวมนุษย์ นาคาเฒ่าค่อยพริ้มตาลง แล้วกำหนดจิตไปไว้ที่โสตประสาท เพื่อประสงค์จะรับรู้สิ่งที่พวกภูตกำลังพูดคุยกัน เขาต้องการรู้ว่า พวกนี้เป็นใครและต้องการสิ่งใด จากทุกคนที่พวกมันจับตัวมา และด้วยประสาทการรับฟังเสียง ที่ไวเป็นพิเศษ ตามธรรมชาติของเหล่านาคา จึงทำให้นาคาเฒ่าสามารถรับฟัง การพูดคุยของเหล่าภูตได้อย่างชัดเจน หากรอบนี้ ยังไม่มีร่างกำเนิดใหม่ ของนางหญิงนาคาผู้นั้น พวกเราคงต้องกลับมา ที่สสิกันทรากันอีกครั้ง ข้าไม่ชอบเลยจริงๆ ใครๆก็รู้ว่า มหาเวทของแม่ทัพเอก ในอาณาจักรแห่งนี้ แก่กล้าเพียงใด หากพวกเราถูกจับได้ มีหวังถึงคราวอวสานเป็นแน่ ภูตตนหนึ่งกล่าวขึ้น คล้ายกำลังตัดพ้อ ต่อชะตากรรมอันเลวร้ายของตน พวกที่เหลือ ก็คล้ายจะมีอาการหวาดหวั่นไม่ต่างกัน แต่จะทำอย่างไรได้ เราเป็นแค่บริวาร เมื่อนายเหนือหัว ท่านยืนยันด้วยอิทธิญาณ นาคาหญิงนางนั้น มาจุติบังเกิดในดินแดนแห่งนี้ เราก็ต้องหานางให้พบ ภูตอีกตนเปรยตอบอย่างทอดอาลัย แล้วเราจะทำอย่างไร กับนาคาเฒ่าตนนี้ดี ภูตคนที่สามกล่าว แล้วปลายตาไปมอง กรงขังของนาคาเฒ่า ที่เหลือก็หันมองตาม อย่างน้อยก็ต้องพาไปด้วย เพื่อใช้เป็นตัวประกัน จนกว่าจะพ้นแดนของพวกปฐพีนาคา ค่อยกำจัดทิ้ง ภูตตนแรกเปรยตอบ ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าคณะ พวกที่เหลือก็คล้ายจะเห็นด้วยทั้งหมด นาคาเฒ่าค่อยถอนจิตกลับคืน แววตาที่เคยสิ้นหวังค่อยเกิดประกายลางเลือนขึ้น แม่หญิงน้อย ในที่สุดข้าก็หาท่านพบ นาคาเฒ่านึกคิดขึ้นในใจ แล้วค่อยสงบนิ่ง พริ้มตาลงเพื่อพักผ่อน ให้เรี่ยวแรงฟื้นคืน ดูเหมือนจะมีศึกหนัก รอเขาอยู่เบื้องหน้าไม่ไกล พวกคณะภูตเดินทางผ่าน ป่าดงดิบไปอย่างระมัดระวัง มีรถเทียมอาชาตัวใหญ่ถึง5 คัน แต่ละคันบรรทุกไว้ด้วยกรงขัง ที่มีหญิงสาวชาวมนุษย์ถูกกักไว้ กรงละเกือบ10 นาง ทุกคนล้วนมีอาการหวาดกลัว เสียงร้องให้สะอึกสะอื้นยังคงดังไม่ขาดสาย ขณะที่พวกภูตที่เฝ้าระวังอยู่ ต้องคอยส่งเสียงกำราบ ให้เบาเสียงลง แต่พวกมันก็ไม่กล้าที่จะส่งเสียงดัง ระหว่างทางที่ต้องเคลื่อนผ่าน พงพนาเขตแดนของเหล่าปฐพีนาคา กรงท้ายสุดเป็นของนาคาเฒ่า มีภูตถึง4 ตนถือหอกปลายแหลม คอยเฝ้าระวังอยู่ ปลายหอกเจาะเข้ามาที่ร่าง ของนาคาเฒ่าจาก4 ทิศทาง คล้ายพร้อมจะปลิดชีพได้ทุกเมื่อ นาคาเฒ่ายังคงสงบนิ่ง กระทั่งขบวนคาราวานของเหล่าภูต มาถึงริมทะเลสาบกว้างแห่งหนึ่ง พวกนั้นค่อยหยุดพักลงที่ชายน้ำ เมื่อแสงสีของฟากฟ้าสนธยาเริ่มมาเยี่ยมเยือน พวกภูตดูเหมือนจะผ่อนคลายความตรึงเครียด และความวิตกกังวลไปได้มาก เมื่อพ้นเขตพนาของเหล่าปฐพีนาคาออกมาได้ พวกนั้นใช้หอกเหล็ก เคาะกรงขังของนาคาเฒ่า จนบังเกิดเสียงดัง นาคาเฒ่าค่อยลืมตาขึ้น กรงถูกลากลงมาจากรถ จนตกกระแทกพื้นเกิดเสียงดังโครมคราม ส่งผลให้พวกหญิงสาวชาวมนุษย์ พากันกรีดร้องด้วยความตระหนกตกใจ แรงกระแทกทำให้ร่างนาคาเฒ่าสะเทือนไปทั่ว เกิดเป็นทุกขเวทนาแรงกล้าตลอดทั้งร่าง ข้าว่าได้เวลากำจัดตัวประกันนี้แล้ว จะได้มีกรงว่าง ไว้เก็บตัวพวกมนุษย์เพิ่มขึ้น ภูตตนหนึ่งเปรยขึ้น พวกบริวารภูตก็พากันถืออาวุธ เข้ามารายล้อมรอบกรงขัง ทว่านาคาเฒ่ายังคงดูสงบนิ่ง เขาค่อยยกมือซ้ายมาหงายฝ่ามือขึ้น มีหยาดโลหิตเปรอะเปื้อน มันไหลรินลงไปที่พื้นกรง ทำให้พวกภูตพากันตื่นตระหนกทันที แต่ทุกอย่างก็เหมือนจะสายเกินไป มีเสียงสวบสาบจากพงไม้รอบบริเวณ ตามด้วยร่างใหญ่ของปฐพีนาคานับสิบ พากันพุ่งทะยานออกมากัดกิน ฉีกกระชากร่างภูตเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว นาคาเฒ่ารีบอาศัยจังหวะนั้น เปลี่ยนร่างคืนกลับเป็นนาคาใหญ่สีขาวนวล แล้วใช้พละกำลังสุดชีวิต กระแทกประตูกรงขังนั้นจนเปิดออก ส่วนศีรษะปรากฏบาดแผลใหญ่หลั่งโลหิตอาบนอง แต่นาคาเฒ่าก็ไม่ยอมเสียเวลา กับความเจ็บปวดใดๆ พอหลุดจากกรงขังมาได้ ก็พุ่งทะยานหายลงไปในท้องน้ำกว้าง ปรากฏเพียงวงคลื่นแผ่วพลิ้วเล็กน้อย ก่อนจะสาบสูญไปอย่างเงียบงันไร้ร่องรอย หลังจัดการกับเหล่าภูตจนหมดสิ้น ปฐพีนาคาเหล่านั้น ค่อยคืนกลับเป็นร่างแปลงมนุษย์ นาคาหนุ่มตนหนึ่งก้าวเดินมาที่ริมน้ำ เขาทอดสายตากวาดมองไปทั่วท้องน้ำกว้าง ตาเฒ่ากุลติ เจตนาทิ้งรอยเลือดนาคา เพื่อชักนำพวกเรามา เหตุใดกลับหลบหน้าหนีหายไปเช่นนี้ นาคาหนุ่มผู้นั้นเปรยขึ้น จะเอาอะไรกับตาเฒ่านั่น ใครๆก็รู้ หลังจากสิ้นนายหญิงมินรี นาคาเฒ่านั้นก็เสียสติวิปลาส ได้แต่เร่ร่อนไปทั่ว เฝ้าค้นหานายหญิงของตน ปล่อยเขาไปเถิด ว่าแต่มนุษย์หญิงสาวเหล่านี้ จะทำอย่างไรดี นาคาหนุ่มอีกคนกล่าวแล้วจบด้วยคำถาม ทั้งหมดก็หันไปทางกรงขัง เหล่าหญิงสาวชาวมนุษย์ ที่ล้วนถูกฉากการฆ่าล้าง สุดแสนสยดสยองเมื่อครู่ สะกดให้กอดกันนิ่ง ไม่มีแม้แต่เสียงสะอื้น ก็คงมีเพียงทางเดียว พาพวกนางไปส่ง ที่ชายแดนสสิกันทรา จากนั้นก็ปล่อยให้พวกมนุษย์รับช่วงต่อ เราคงทำได้แค่นั้น นาคาหนุ่มตนแรกเปรยตอบ นาคาที่ถามก็พยักหน้ารับ เขาหันมามองพวกที่เหลือ ก่อนจะเอ่ยขึ้น พวกเจ้าได้ยินแล้ว รีบพาพวกนางไป พวกพลพรรคนาคาก็พากันรับคำ แล้วขึ้นไปบนรถบรรทุก ควบคุมอาชาให้หันกลับ เข้าสู่พงไพรอีกครั้ง นาคาที่ถามก้าวเดินมา ยืนใกล้นาคาหนุ่มตนแรก ที่ยังยืนมองนิ่งไปที่ท้องน้ำกว้าง คล้ายกับว่า เขายังคงพยายามมองหา ร่องรอยของนาคาเฒ่า ที่สาบสูญไปอย่างร้อนรนผิดปกติ ข้าไม่เข้าใจเลย ทำไมช่วงนี้ พวกพูดถึงได้มาเพ่นพ่าน อยู่ใกล้เขตชายแดนสสิกันทรา และเฝ้าลักพาแต่ตัวมนุษย์หญิงสาวทั้งสิ้น นาคาตนที่สองเปรยถามขึ้นลอยๆ นาคาหนุ่มค่อยหันกลับมามอง ข้าก็ยังไม่เข้าใจเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่า ตาเฒ่ากุลติจะรู้เรื่องบางอย่าง การจากไปของเขาครั้งนี้ เป็นการเตรียมการไว้อย่างถี่ถ้วนรัดกุม เขาทิ้งร่องรอยเป็นกลิ่นอายโลหิตนาคา ให้พวกเราติดตามมา แล้วเร่งรีบจากไปอย่างเงียบงัน การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ ไม่คล้ายเป็นพฤติกรรม ของผู้มีสติวิปลาสแต่อย่างไร นาคาหนุ่มคนแรกเปรยตอบ นาคาที่สองฟังแล้วค่อยนิ่งเงียบ คล้ายจะเห็นด้วย สักพักทั้งสองก็พากัน คืนร่างเป็นปฐพีนาคาสีเทาดำตัวใหญ่ พากันเลื้อยหายเข้าไป ในพงพนาป่าทึบนั้น หลังดั้นด้นมาตลอดคืน นาคาเฒ่ากุลติ ก็มาปรากฏขึ้นที่ชายฝั่งของทะเลสาบอีกด้าน บาดแผลและอาการบอบช้ำทั่วร่างเริ่มส่งผล สร้างเป็นทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ร่างที่อ่อนระโหยโรยแรง ยังคงพยายามก้าวย่างต่อไป จนสุดท้ายก็มาสิ้นแรงล้มลง ที่ชายป่าอีกด้าน นายหญิงน้อย ข้าต้องหาท่านให้พบ กุลติพยายามเปล่งเสียง คล้ายจะย้ำเน้นบ่งบอกกับตนเอง ทว่าแม้ใจยังสู้แต่กายหมดสิ้นเรี่ยวแรง ร่างแก่ชราจึงนอนนิ่งไม่ติงไหว อยู่ที่พื้นหญ้าชายป่านั้น ปรากฏร่างสองร่างขึ้น เป็นมนุษย์เพศชาย พวกเขาสวมใส่อาภรณ์ที่สมถะเรียบง่าย คล้ายเป็นพวกนักบวช ร่างทั้งสองล้วนปรากฏ ออกมาจากอากาศว่าง พวกเขาเดินเข้าไปยืนล้อม มองดูร่างแปลงของนาคาเฒ่า ชายหนุ่มคนแรกค่อยเปรยขึ้น นาคาเฒ่านี้เปี่ยมล้นความภักดี ต่อนายหญิงของตน ไม่สมควรจะทิ้งให้ตกตายตามลำพังในที่นี้ ชายหนุ่มอีกคน ก็พยักหน้าเห็นด้วยก่อนจะเปรยตอบ แม้ไม่นับคุณธรรมของนาคาเฒ่า ด้วยวิสัยแห่งสัตยาของพวกเรา ก็ไม่อาจนิ่งดูดายเห็นผู้ทุกข์ยากโดยไม่ช่วยเหลือ พอกล่าวจบทั้งสองก็ก้มลงไป ใช้มือสัมผัสร่างนาคาเฒ่า ก่อนจะสลายหายวับไป โดยพร้อมเพรียงกันทั้งสามร่าง รุ่งอรุณของวันใหม่ กุลติค่อยรู้สึกตัวตื่นขึ้น เขาพบตนเองยังอยู่ในร่างแปลงมนุษย์ บาดแผลทั่วร่าง ล้วนได้รับการเยียวยารักษา อาการอิดโรยอ่อนล้า ล้วนลดลงไปมาก พร้อมด้วยกำลังวังชาที่ทยอยฟื้นคืน เขาพยายามขยับลุกขึ้น แต่กลับรู้สึกเจ็บแปลบที่ศีรษะ จนต้องส่งเสียงโอดครวญออกมา ก่อนจะเลื่อนมือไปจับ มีผ้าพันเอาไว้อย่างเรียบร้อย แต่บาดแผลคล้ายจะสาหัสไม่น้อย จึงยังมีอาการเจ็บปวดอยู่ อย่ารีบร้อนไปเลยผู้เฒ่านาคา จงพักผ่อนให้หายเป็นปกติก่อนเถิด ไม่ช้านายหญิงของท่านจะมาพบท่านเอง มีเสียงบอกกล่าวมา กุลติค่อยเงยหน้าไปมอง เป็นชายวัยกลางคน สีหน้าแววตาสงบงัน บ่งบอกถึงความสงบสันติ ที่เปี่ยมล้นอยู่ในจิตใจ ที่แท้เป็นท่านเมธาจารย์ ที่นี่คงเป็นที่พักของชาวสัตยา นับว่าข้าน้อยรบกวนแล้ว กุลติคล้ายจะรู้จัก เขากล่าวพร้อมยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่ยังดูอ่อนล้าไม่น้อย เมธาก็พยักหน้ารับ เขาก้าวเดินเข้าไปหา ก่อนจะส่งชามยาสมุนไพร ที่ยังส่งควันกรุ่นไปให้ ทานยาขนาดนี้ก่อน แล้วท่านจะรู้สึกดี อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมธากล่าว กุลติก็รับไปดื่มทันที โดยมิต้องครุ่นคิดมากความ เขาคล้ายจะไว้ใจชาวสัตยาผู้นี้ยิ่ง และทันทีที่น้ำยาผ่านพ้นลำคอลงไป ก็ปรากฏฤทธิ์ยาแผ่ซ่าน ก็เกิดเป็นสายพลังปราณนับร้อยนับพัน แผ่กระจายไปทั่วทั้งกาย ร่างของเขาเปลี่ยนสลับเป็นเงาร่างนาคา แต่ไม่ชัดเจนก่อนจะคืนกลับ เป็นร่างแปลงของชายชรา กุลติค่อยลืมตาขึ้น อาการบอบช้ำและอ่อนล้า คล้ายจะจางหายไปเหมือนปลิดทิ้ง คุณของท่านเมธาจารย์ ข้าผู้น้อยจะไม่มีวันลืมเลือน กุลติกล่าวด้วยสำนึกจากใจจริง เมธาจารย์ยื่นมือไปรับชามยา กลับมาวางไว้บนโต๊ะไม้ข้างเตียง ที่กุลตินอนพักอยู่ ความทรงจำถือเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า แต่ขณะเดียวกัน ก็เป็นอาวุธทำลายล้าง ที่ทรงแสนยานุภาพไม่แพ้กัน มันไม่เพียงแต่สร้างพลัง หล่อเลี้ยงชีวิตให้ดำรงอยู่ต่อไป แต่ก็กัดกร่อนกลืนกินชีวิตจิตใจ ให้สิ้นสูญไปพร้อมกันด้วย ปราชญ์ผู้ชาญฉลาด จึงล้วนมองความทรงจำ ประดุจดังอรุณรุ่งและสนธยา ที่แปรเปลี่ยนเคลื่อนคล้อยไป ในแต่ละวันเท่านั้น เมธากล่าวขณะปลายตามองออกไป ยังแสงตะวันอรุณที่นอกหน้าต่าง กุลติมองตาม แล้วต้องทอดถอนใจออกมาคราหนึ่ง ท่าทางผู้น้อยจะมิใช่ ปราชญ์ผู้ชาญฉลาดคนนั้น สำหรับผู้น้อย ความทรงจำยังคงเป็นดั่งคมมีด ที่กรีดกรายอยู่ภายในจิตใจไม่เว้นวาย กุลติเปรยตอบอย่างทอดอาลัยในชีวิต เมธายังไม่หันกลับไปมอง ริมฝีปากเขาค่อยปรากฏรอยยิ้มขึ้นน้อยๆแสงตะวันรุ่งอรุณยังคงอ่อนโยนเจือจาง ประดับเด่น อยู่ที่ขอบฟ้าตะวันออกอย่างเงียบงัน เมื่อคิดว่ามีมีดย่อมมีมีด คิดว่ามีจิตใจย่อมมีจิตใจ เมธากล่าวเป็นเชิงปรัชญา ที่กุลติฟังแล้วยังไม่เข้าใจ เมธาค่อยหันเดินเข้ามาใกล้ เขาหยิบชามยานั้นขึ้นมาถือไว้ ท่านพักผ่อนอีกสักระยะ ย่ำเย็นวันนี้ค่อยจากไป จงเฝ้ารออยู่ที่ชายพนาแห่งนี้ ปากทางหมู่บ้านของพวกเราด้านติดท้องทุ่ง ไม่ช้าแม่หญิงของท่านจะเดินทางมาในทิศทางนั้น เมธาบอกกล่าว กุลติก็พยักหน้ารับทราบ เมธาค่อยถือชามยา เดินออกไปจากห้องพักนั้น นายหญิงน้อย ในที่สุดข้าก็จะได้พบกับท่านอีกครั้ง ท่านจะรู้บ้างหรือไม่ นาคาเฒ่าเช่นข้า ฝืนซากสังขารตลอดมา ก็เพื่อวันเวลานี้เท่านั้น กุลติกล่าวกับตนเอง พร้อมหยาดน้ำตาที่รินไหล เขาค่อยเอนตัวลงนอนก่อนจะพริ้มตาลง แสงตะวันอรุณค่อยฉายฉานผ่านช่องหน้าต่างเข้ามา คล้ายจะปลอบโยนให้สรรพชีวิต คืนกลับสู่ความหวังแห่งวันใหม่อีกครั้ง